เอาแต่พวกคนเฒ่าคนแก่มาเล่นพวกแบบชรา
โทนี่โครส โอ้ฝั่งรุกก็โชว์ skill
โอกาสมาถึงแล้ว
เฮ้ย
กำลังเข้าทางผู้รักษาประตูแน่นอน
อะไรวะ เบื่อว่ะแบบเล่นมั่วจัดเลยนะเว้ยคนดู
อีกประตู
ทีมไอ้เหี้ยบอลมันซื้อใครมาเนี่ย
อะไร แต่พอดี
ไม่ว่าทีมใครมาเนี่ย
อะไรกูกินก็ทีมเอ็กไง
น่าช่วยมา
ทีมเพื่อนผมแต่มันไม่เล่นหรอก ผมผมทำทีมมันให้ผมทำทีมให้
ทีมนี้กูสถิติเล่นแรงแพ้สองเกมนะบอล
แต่ผมแต่ผมไม่ได้โง่เหมือนพวกในแรงนะดิรู้มันก็ไม่เหมือนกันหรอก
top ร้อยแล้วบอลอันนี้
ต่างกันนะ
top ร้อยนะบอล
นี่ขนาดนี่ขนาดผมไม่ได้เล่นแบบมาหลายวันนะแต่ผมก็สู้ลุงได้สบายสบายอยู่แล้ว
กรรมการให้สัญญาณแล้วก็เคลียร์บอล
เบรเม่
ไปไหนแล้วจ้าเฮ้ยฟาวนะ
เซรา
ฟรีคิกจากผู้ตัดสินเท่านั้น
ฟาวนะครับเล่นอย่างนี้จาน ตัดฟาวนะครับไม่ฟาวอย่างนี้ไม่ได้นะ
น่าจะพักอะไรต่อล่ะครับ
อะไรลุงลุงมาดักเอาอะไรผมเงี้ยลุงชอบลักไก่อะลุงในแรงเขาด่าหัวลุง
คืนบอลให้กับเพื่อน
วันได
หมดลุงเล่นอย่างเงี้ย
แรเนอร์
มาดิเนี่ยตายหนึ่งเลย
ชไวสไตเกอร์
ยากกว่าลุงเอาจริงยากมากกว่าลุง
เซ่
พาบอลบุกขึ้นหน้า
ตัวโง่เลยตัวนี้ยิงยิงไม่ได้ตัวนี้โง่
พวกเขากำลังพับสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับ
ตาล่าเสือชีต้าจากแดนใต้ เสือชีต้าฮะ มึงเปิดอะไร
อะไรอ่ะ
เป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตู
อ่ะ ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอย่างโง่เลย อะไร
ดิโอโกโจต้า
คนร้ายไหวตัวทันเฮ้ย
ถ้าจะเปิดบอล เขาฉวยโอกาสยิงจากตรงนั้นเลยครับ
มัน มันทำเหี้ยอะไรอ่ะผมกดเปิดนะเนี่ย
จริงๆก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้เล็กน้อยนะครับ มีทั้งพื้นที่และเวลาแล้ว
หรือปุ่มเปิดมันเป็นปุ่มยิงวะ
ชไวสไตเกอร์
ไม่ใช่ละอย่างเงี้ย เปิดแม่งเป็นปุ่มยิงชัวร์เลย
รอยส์
มีอ่ะ เตะทิ้งไปก่อนเลย ออกข้างสนามไปนูเยสสูงกว่า เฮ้ย ยังไม่
เข้าบอลแน่นเพื่อทำลายจังหวะนี้
เอาออกข้างสนามไปครับเอาออกข้างสนามไปครับ เฮ้ยลุง ลุงเรียบไหมอ่ะ
เดี่ยมอะไร
โทนี่โครส
ปุ่มยิง มันเป็นปุ่มปุ่มยิงกับปุ่มเปิดมันสลับกัน
สกัดได้แบบแม่นยำ
เนี่ยผมเตะคืนให้ลุงเนี่ย
อะไรอ่ะ
กลัวดิท็อปร้อยกลัวนะไม่คนดูท็อปร้อยกลัวผมอะ
มึงก็ตั้ง มึงก็ตั้งค่าดิ
เนี่ยอันนี้อันนี้ได้แล้วอันนี้กลับคืนมาแล้วสวยกูบอกเลยแค่นั้นแหละ มันถนัดซ้ายกูรู้นะครับแต่คือมันปุ่มมันสลับกัน
ชไวสไตเกอร์
กะจังหวะเข้าประทะได้ดีมาก
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะนายรู้ได้ไงหรอ กดมั่วปะวะวิ่งมั่วปะวะแล้วดักโดนพอดีอ่ะ
ฟิลิปลาม ฮุมเมลส์
คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้ มีโอกาสเปิดบอล
เต็บลุงเขาใช้ได้นะไป
ชไวสไตเกอร์
ดูแต่ว่ายากว่ะจะยิงกูอย่างเงี้ย
แวร์เนอร์ ฟาบินโญ
พวกดักบอลอย่างเงี้ยเอากูยากกว่าคนดู
User left your channel.
ขึ้นลูนิเกอร์อะไรอ่ะไม่แข่งวะ
โกเรสกา
ยิงได้เฉียบขาดเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
จากโอ้โหอะไรอ่ะ โอ้ ห่วย
ด้วย คลาสอย่างนี้
User left your channel.
ทีมแชมป์บอลทีม
ไม่มีพลาดอยู่แล้วครับ
ด้วยความนิ่งล้วนๆเลยนะครับถือว่าสมราคาจริงๆ
แชมป์ ทีมแชมป์น้อง คนละชั้นหน่อย
ประตูขึ้นนำหนึ่งศูนย์
นี่ไงแชมป์เนี่ย เฮ้ย โอ้โห คนละชั้นแน่เนี่ยคนละชั้นแน่
ลูกนี้
เฮ้
บล็อกได้ดี
ย คุณก่อน
ต่อบอลได้ดี เขาพลาดแล้วเลยขึ้นเกมลุกไม่ได้เทคกันแทนบอล
ยังดักบอลไม่หยุดเลยได้มาเท่าไหร่อ่ะลุงลูนิเกอร์ตัวนั้นอ่ะ
หกพัน
โกนาเต้
ไม่เห็นเก่งเลยได้มาหกพัน
ลุยส์ ดิอาซ
โอ้ทักษะนี้ยกบอลได้ถูกจังหวะจริงๆ
ดักบอลเยอะจุง
ลูกนี้ได้ยิงบล็อกได้สุดยอด
เฮ้ย เฮ้ยกลัวแล้วนั่นน่ะ
โทนี่ โครส
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
ยากหน่อยไหมนี่มันตัวโง่
โอ้โหยิงลูกนี้โอ้เขาเซฟได้จริงๆ
แค่คนดูฝีมือแรงท็อปร้อยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นี่หว่าคนดู
ลูดิเกอร์เขายิงพลาดไปแล้ว
ไปดูว่า
ดิโอโกโจต้า
ไปเลยอะยาวเลยอันเนี้ย แล้วที่ไหนแล้วลำ
ล้ำหน้าชัดเจนมองไม่ยากเลยครับ
อะไรอ่ะ
ไป
ยังเอาชนะธงไม่ได้สักทีนะครับสำหรับแนวรุกผู้จัดการ
เล่นบอล
เขาเล่นบอลให้หมดเวลาครับเคยดูหรือเปล่าบางกอกกล๊าสเตะกับเมืองทองอ่ะ
ทีมของเขาก็ปวดหัวเลยโกเรสกา
เป็นวิธีที่แย่งบอลกลับมา
เนี่ย อืมอืม
จบครึ่งแรก หนึ่ง
เคยได้อยู่คนดู
ผู้ตัดสินเป่าเริ่มครึ่งหลัง
อุ้ยนูนเยสไม่ผิวเลย ไม่เหมือนโรนัลดินโญ่กูเลย
โทนี่ โครส
มาเล่นอะไรอย่างนั้นนะมันไม่ได้หรอก
ฟาบินโญ โกเรสกา
อะไรอะไรหนุ่มอะไร โง่จังวะ
โทนี่โครส โมซาลา
ไปละ มันจะไปยังไงวะไอ้ไอ้ไอ้หอกนี่ใครวะไอ้หัวงอกเนี่ยไอ้เหี้ย
เป็นการเล่นที่ดีมาก
มันวิ่งทันได้ไงอ่ะ มันใครอ่ะคนดูไอ้เหี้ยตัวแบบโคตรงอกอ่ะตัวโคตรแก่อ่ะตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
เบรเม่ รอยส์
รู้ตัวอะไรมาเล่นอ่ะ อ๋อหัวมันทองเหรอไม่ใช่มันแก่ไอ้เหี้ยสบายสไตเกอร์
คู่ต่อสู้แย่งบอลไปครองได้
เอาแต่พวกคนเฒ่าคนแก่มาเล่นพวกแบบชรา
โทนี่โครส โอ้ฝั่งรุกก็โชว์ skill
โอกาสมาถึงแล้ว
เฮ้ย
ไม่เข้าทางผู้รักษาประตูแน่นอน
อะไรวะ เบื่อว่ะแบบเล่นมั่วจัดเลยนะเว้ยคนดู
อีกประตู
แบบเล่นมั่วจัดอะเลี้ยงอย่างเดียวกดยิงมั่วๆทั่วๆมันเข้าได้ไงวะกูเบื่อว่ะ
ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ ยิงทิ้งห่างออกไปสองประตูต่อศูนย์
ดิโอโกโจต้า
นะ
ผ่านตัวประกบไปแล้ว โอ้โหเป็นลูกบล็อกที่ยอดเยี่ยม
เอาขามาขวางไม่หยุดเลยกูเบื่อว่ะกูต้องใช้ลูกโหม่งแบบพวกปาฏิหาริย์น่ะ
ลูกนี้ได้เตะมุม
เอาเนี่ย
แวร์เนอร์
ทันทันทันเราทันเราทัน แบนเนอร์เฮียอะไรเนี่ยตัวช้าเลย
เล่นบอลอย่างชาญฉลาด
หมอปลาเอาหน่อยหมอปลาเอาหน่อย คนร้ายไหวตัวทัน
โอกาสได้บอลในกรอบ
เนี่ย
เป็นเทคนิคที่ยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตู
คนร้ายไหวตัวทันดิเนี่ย หมอปลาเอาให้ดิ โดนดิโดนชิ่งดิ โอ้
แวร์เนอร์
คืนบอลให้กับเพื่อน เปิดบอลได้อย่างชาญฉลาด
ไม่มีอะ โอกาสไม่มีอะ โอกาสไปหาเอาตามบ้านหนองอีแรงอะ
ป้องกันได้ดีทำให้ผู้เล่นแนวรุกไปไม่เป็น
อะไรไปอะไรอย่างนั้นได้เห็นไหมคนดูเขาเล่นมั่วด้วยเขาเลี้ยงออกเลี้ยงอะไรไปมั่วเลยเนี่ย กูก็ส่งคืนให้เขาอะให้เขาลองเอาทำใหม่ดูดิเอา
เขาทุ่มเข้าทางฝั่งตรงข้าม
คืนให้ไงเรามีสปิริตซะด้วยเด็
หยุดได้ดี
ยากยากลงยาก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 
ไม่มีใครครองบอล
เดี๋ยวออกข้างสนามดีกว่า เดี๋ยวออกไปก่อน
ทุ่มเข้ามา
ชไวสไตเกอร์
โกเรสกาส่งบอลให้เพื่อนได้คมกริบเลยครับ
อะไรลุงอะไรอะลุงอะไรอะ มาเลี้ยงอะไรอย่างนั้นวะเฮ้ย
เขาได้โอกาสอีกแล้วแต่เที่ยวนี้หลุดเซฟ
เนี่ยเห็นไหมเขาจะทำแต่อย่างเงี้ยพวกลูกเสี่ยงดวงอะ
เรียกความมั่นใจคืนกลับมาได้บ้างนะครับการเซฟของผู้รักษาประตูจังหวะนี้
โอ้กูส่งบอลไม่เคยได้เลยเฮียแม่งแบบ
โกเรสกาส่งบอลให้เพื่อนได้คมกริบเลยครับ
ตัวแม่งอย่างเยอะ
รอยส์
มันเล่นกันเป็นร้อยคนเลยหรือไงวะเนี่ย ตัวนี้ตัวตัวนี้ตัวโง่คนดูตัวนี้ตัวโง่
แต่เป็นการเล่นที่ ดีมาก
ไอ้มากูร้อยอะไรเนี่ย นี่เห็นไหมล่ะกูบอกแล้ว ไม่มีใครเข้าบอลเลี้ยงล้มล้มลูกคุกคานอยู่นั่นเนี่ย
โมซาร่า
โดนกูหน่อยไหม โดนหน่อย มาดินูเยส มาดิไว้แก่มาดิไว้ตัด โอ้ยเหี้ยแก่นี่มันเบียดดูเยสได้ไงอ่ะ
โกเรสกา
คนดู มันไม่ใช่หรอกว่ะมันแก่จะลงโลอยู่แล้วอ่ะ
โคกิวฟานไดแย่งลูกกลับมาได้ครับ
โอ้
แรเนอร์
แม่งเด็กเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงไปโดนคนแก่คนเฒ่า
ล็อกโคลอยส่งบอลให้เพื่อนได้คมกริบเลยครับ
ลุงเล่นถ่วงเวลาไหมครับ
ถูกอะไรเฮีย
ได้โอกาสแล้ว
โอ้เบื่อว่ะ
เขายิงยัดไปที่มุมล่าง
จะเข้าเกม
โคเซ่นะโคเซ่นะ
ต่อแล้ว
โคเซ่นะ
โฮเซ่แล้วลุงมันเล่นได้กี่ปีเนี่ยมันแก่แล้วมันเลิกเล่นไปแล้วเปล่าเนี่ย
วางเท้าได้สุดยอดและคมกริบจริงๆครับ
เหมือนจ่ายบอลเข้าตะข่ายมากกว่า
แก่ว่ะเมื่อแล้ว
ชุดแชมป์เนี่ยไม่มีใครชนะกูได้จริงนะบอลกูบอกให้
การยิงประตูครับเนียบมากๆเลย โอ้โหจบได้คมมากครับ
ไปเรื่อยอ่ะลุง ผมไม่
จริง
เล่นเอาผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เลย
เล่นไอ้นี่ลุงผมไม่เล่นในทีมเก่าผมเฉยลิเวอร์พูลผมเล่นไม่ถนัด
เจอลูกเสียบมุมไปแบบนั้น แรเนอร์
มันโง
ไม่เชิง
่ อ่ะผมเอาให้ลุงก่อนก็ได้หนึ่งเม็ดมาแล้วลุงจะได้รู้
ทดเวลาเหลืออีกแค่สองนาที
เนี่ยมา อืม
เบรเม่
อะไรกูแพ้ทีมเยอรมันโง่ๆเนี่ยแต่ผมว่าน้องผมชนะลุงได้นะผม
ลุยส์ดิอาซ
เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่ดีกว่า
ว่า ผมว่าไอ้มังแม่งชนะลุงได้จริงๆ ลุงจะเอาไหมอ่ะลุงมั่นใจเปล่า
เอาเท่าไหร่มึงจะเอาเท่าไหร่
ก็เดี๋ยวผมเรียกมันมาเองก็เดี๋ยวลุงเล่นไปก่อนเดี๋ยวผมขอเข้าไปแฟมก่อนแป๊บนึงผมจะไปเอาเข้าหมอก่อน
อ่าอ่า อ่าอ่า
เข้าหมอแป๊บเข้าหมอ
เจอกันในแฟมเจอกันในแฟม โวเนอร์ถือว่าดีอยู่นะโวเนอร์ถือว่าดีอยู่นะตอบโจทย์นะ ถือว่าได้อยู่